สวัสดีครับผม <coughs> มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปผลฮานอยของวันที่ หก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และเป็นการปล่อยต่องวดฮานอยนะครับของวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนที่จะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตาม ช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านและคนที่เข้ามากดติดตาม เข้ามากดแชร์ กดไลค์ เข้ามาชม ขอให้จงมีแต่ความสุขนะครับผม มีเงินมีทอง รวยรวยรวยครับผม มาดูผลกันเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับผมฮานอยเลขนาคราชวันที่ หก ธันวาคมนะครับผม ก็เข้าลูดไปทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เข้า แปด ครั้งนะครับผม เข้าตัวเจาะ หนึ่ง สอง สาม เข้าไป สาม ครั้งนะครับผม ทั้งหมดแตกไป สิบเอ็ด เด้งนะครับ ของวันที่ หก ธันวานะครับผม ก็พยายามลูดเข้าไว้นะครับผม ส่วนหน้ากระดานทั้งหมดนี้นะครับผม ก็เข้านะครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผม แต่รูดนี่ก็แตกแตกทุกวันครับผม ยังไงก็มีสติในการเล่นนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางครับ มาดูครับผม มาดูของวันที่เจ็ดกันเลยนะครับ วันที่เจ็ดนะครับผม เลขนาคราชนะครับผม วางไว้เฉพาะกิจ วางรูปที่สองนะครับ จับคู่ สองแปด สองเจ็ด นะครับ สองหก สองหนึ่ง เน้นไปที่ สองเจ็ด และ สองหก กาชาดวางรูปไว้ที่ หก นะครับ จับคู่ หกเก้า หกแปด หกเจ็ด หกสอง เน้นไปที่ หกเจ็ด และ หกสอง พิเศษวางรูดที่ หก ไม่ต้องตกใจนะครับ สูตรมันซ้ำมันเบิ้ลก็ต้องเบิ้ลไปนะครับผม วางรูปที่ หก ครับผม จับคู่ หกเจ็ด หกหก หกห้า หกศูนย์ เน้นไปที่ หกเจ็ด และ หกหก ครับ ปกติวางรูดไว้ที่ เจ็ด ครับ จับคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เน้นไปที่ เจ็ดเก้า และ เจ็ดหก นะครับ กาชาดพิเศษปกติน่าจะมา หกเจ็ด เจ็ดหก นะครับ ตามความคิดเห็นของเลขนาคราชนะครับ วี ไอ พี วางรูดไว้ที่ แปด ครับ จับคู่ แปดหก แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง ครับ เน้นไปที่ แปดสอง และ แปดหนึ่ง ครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ รวยรวยรวยครับผม สวัสดีครับ